สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการทำภาพ Animation หรือว่าภาพแบบ GIF ให้น่าสนใจใน PowerPoint นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไป search หาใน YouTube ก็ได้นะครับ โดยหาวิดีโอที่มีลักษณะ มีคำว่า Character Maker อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะมีภาพตัวอย่างการ์ตูนนะครับ ที่เขาทำด้วย After Effects แล้วเขาก็จะเอามาโชว์ตัวอย่างนะครับ เราก็จะเรียนรู้วิธีการ จับภาพเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็เอามาทำ GIF ได้อย่างไรนะครับ เมื่อเราเจอคลิปวิดีโอที่ถูกใจแล้วนะครับ เราก็ไปที่ PowerPoint แล้วก็ไปสร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูแทรกนะครับ แล้วไปที่ การบันทึกหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราไปคลิกเลือกพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำการ วาดตำแหน่งหรือว่าวาดขนาดระยะของภาพที่เราจะทำการบันทึก หรือว่าจับภาพหน้าจอเป็นวิดีโอไว้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเสียงและบันทึกตัวชี้นะครับ เราจะไม่บันทึกไปด้วย เพราะว่าเราต้องการแค่ ตัวคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะยกเลิกเสียง ยกเลิกบันทึกตัวชี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปักหมุดหรือว่าตรึงปุ่มไว้นะครับ เพื่อให้ง่ายในการควบคุมปุ่ม เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เวลาเราจะบันทึกเราก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วเวลาหยุดบันทึก เราก็มาคลิกที่ปุ่มนี้นั่นเองนะครับ ก่อนบันทึกก็จะมีการนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เริ่มบันทึกนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มบันทึกแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่มบันทึก จะเห็นว่านะครับ ผมบันทึกในระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะครับ ก็จะได้เป็นคลิปสั้นๆมาแล้วนะครับ ถ้าลองรันวิดีโอตรงนี้นะครับ เพราะตอนนี้มันกลายเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ จะลองเล่นดูนะครับ อ่าก็จะมีภาพแค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะต้องทำการคลิกขวาที่คลิปวิดีโอเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วบันทึกสื่อเป็นนะครับ เราจะบันทึกออกไปเป็น เอ็ม พี สี่ หรือว่าบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ในที่นี้จะเอาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ตั้งชื่อว่าสื่อหนึ่งก็ได้เอาโอเค กดปุ่มบันทึกได้เลยนะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะไปที่เว็บไซต์ครับ ไปที่เว็บไซต์เปิดเว็บขึ้นมาแล้วก็ พิมพ์เว็บไซต์ที่ชื่อว่า e z gif dot com นะครับ แล้วกดปุ่ม enter นะครับ อ่าก็จะเข้าสู่หน้าเว็บนี้นะครับ เว็บนี้เราจะใช้ทำอะไรนะครับ เราจะใช้ในการแปลงไฟล์ที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ให้กลายไปเป็นไฟล์ GIF Animation นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราคลิกที่ปุ่ม Video to GIF ตรงนี้นะครับ คลิกลงไป เสร็จแล้วก็มาที่เลือกไฟล์ตรงนี้ครับ คลิกเลือกไฟล์ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกไฟล์ที่ชื่อว่าสื่อหนึ่งนะครับ ที่เรา บันทึกเป็นคลิปไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ กดปุ่ม Open จากนั้นนะครับคลิกที่ปุ่มอัปโหลดด้านล่างนี้นะครับ ปุ่มนี้คลิกอัปโหลดเลย เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะกด play หรือว่าทดสอบดูคลิปของเราได้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ปุ่ม convert to GIF นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วโปรแกรมก็จะประมวลผล เปลี่ยนคลิปเป็นภาพ GIF Animation ให้เรา นี่นี่คือ output ที่ได้นะครับนี่คือภาพ GIF ที่เราได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะนำภาพนี้นะครับ เซฟลงมาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็กดปุ่มเซฟตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเราก็เลือกว่าจะเก็บไว้ไหนนะครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งชื่อไฟล์นี้ว่าการ์ตูนนะครับ ซึ่งจะเป็นนามสกุล .gif หรือว่า .gif นั่นเองนะครับ แล้วก็กดปุ่มเซฟได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ มาที่เครื่องเราเรียบร้อย เมื่อเราได้ไฟล์ GIF เสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่ PowerPoint ของเรานะครับ สำหรับคลิปตัวนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็จะทำการ delete ทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแทรกนะครับ รูปภาพ แล้วก็ไปเลือกภาพการ์ตูนนะครับที่เป็นไฟล์ GIF ของเรา กดปุ่มแทรกเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับข้อดีของการทำเป็น GIF นะครับก็คือมันจะรันได้ทันทีโดยไม่ต้องมาคลิกเล่นเหมือนคลิปวิดีโอนะครับ ทีนี้เราจะมารันนะครับทดสอบดูว่าไฟล์ GIF ของเราทำงานหรือเปล่านะครับ ก็คลิกที่ Play Slide ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นการ์ตูนตัวนี้นะครับ ทำท่าทางนะครับในลักษณะของไฟล์ GIF อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วเราก็นำไปประกอบกับชิ้นงานของเรานะครับ งานนำเสนอหรือว่าการทำแอนิเมชันของเรา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ